สวัสดีวันทำงานนะคะ Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยแต่งหน้าแต่งตัวไปทำงานอีกเหมือนเดิมค่ะสำหรับพนักงานออฟฟิศแบบแม่นะคะ แม่ก็จะตื่นตี 50 นาทีทุกวันนะคะแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวก่อนนะ จากนั้นก็มาปลุกพ่อแล้วก็ตามด้วยพี่เมย์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ วันนี้นะคะ แม่ก็เลือกใช้ cushion ของโจวิน่านะคะ เพราะว่าน้องนะคะเป็นเนื้อ matte แล้วก็ติดทนทั้งวันหน้าไม่ drop ไม่เทาระหว่างวันเลยนะ ใครที่ไม่ชอบใช้รองพื้นนะคะ ก็แนะนำเป็น cushion จะดีที่สุดเลยปัดแก้มวันนี้แม่ก็เลือกใช้ของลากาสนะคะ สีสวยมาก
เรียนแล้วลูก ตื่นได้แล้วครับ ตื่นแล้วไปโรงเรียนครับ Good morning.
ลูกชายสุดที่รักก็ตื่นแล้วค่ะวันนี้ วันนี้น้องตื่นเร็วมากนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยพี่เมย์เขาจะเป็นเด็กที่ปลุกง่าย แล้วก็ไม่ดิ้นไม่แบบงอแงตอนเช้าเลยนะคะ ก็ถือว่าแบบโชคดีมากเลย ตอนนี้เขา9ขวบแล้วนะคะ เขาก็จะสามารถช่วยตัวเองได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำแต่งตัวนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ แม่ก็ยังจะช่วยเรื่องทาครีมให้อยู่นะ เพราะว่าน้องแบบจะไม่ถนัดเรื่องทาครีม แล้วบางทีก็คือจะลืมด้วยที่สำคัญทาให้ลูกแล้วนะคะ แม่ก็ไม่ลืมที่จะทาครีมกันแดดให้กับตัวเองนะคะ ทุกคนจะบอกว่าครีมกันแดดสำคัญมากเลยนะ จะต้องทาทุกวันแล้วก็เป็นประจำสม่ำเสมอด้วยนะคะ วันนี้แต่งตัวเสร็จแล้วไปก่อนนะบ๊ายบุย